สถานการณ์น้ำณวันนี้นะครับ ระดับน้ำปัจจุบันอยู่ที่ 241.33 นะครับ เมตรระดับน้ำทะเลกลาง นะครับ มีปริมาณน้ำทั้งหมด 8,343 ล้าน นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 61.97% ถามว่าเยอะไหม ก็ตอบได้เลยว่าไม่เยอะ นะครับ แล้วยังไงเรียกว่าเยอะ น้ำในสภาวะที่ปกติเนี่ย ในต้นฤดูแล้งเนี่ย เขื่อนภูมิพลน่าจะมีน้ำเก็บกักเนี่ยประมาณ 10,000 ล้าน ลูกบาศก์เมตร นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 8,300 เองนะครับ ซึ่งก็ ต่ำกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นหรือค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 1,700 ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับ ปริมาณน้ำที่สามารถใช้งานได้ 4,543 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 47% นะครับ ปริมาณน้ำใช้งานสูงสุดก็ 9,000 นะครับ ตอนนี้เรามี ก็ไม่ถึง 50% ของปริมาณใช้งานได้สูงสุดนะครับ ต่อเลยครับ แล้วถามว่าปีนี้โชคดีไหม ก็โชคดีนะครับ โชคดียังไง ก็คือโชคดีที่ว่ามี พายุ เข้ามาเติมน้ำให้กับอ่างเก็บน้ำของเขื่อนภูมิพลเนี่ย ทำให้ระดับน้ำสูงกว่าปีที่แล้วในวันเดียวกันเนี่ยประมาณ 14 เมตร นะครับ 14 เมตร คิดเป็นปริมาณน้ำที่มากกว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็ประมาณ 2,638 ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับ หรือมากกว่า 19% นะครับ อันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีว่าในปี 2564 ต่อ 2565 เนี่ย ปริมาณน้ำ นะครับ ของเรามีค่อนข้างเยอะ
ถ้าได้สัก 2
นะครับ ต่อเลยครับ ต่อเลย
เมตร
จะเห็นได้ว่า
สัก 250 เมตรนะ
ระดับน้ำเนี่ย ถึงจะอยู่ที่ 240 ก็จริง
ไม่ต้องเสียหาย
แต่ยังไม่เข้าเกณฑ์ระดับน้ำบังคับล่าง ของเส้นบังคับระดับน้ำ ของอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเลย นะครับ นั่นหมายความว่า น้ำอยู่ในเกณฑ์น้อย นะครับ น้ำอยู่ในเกณฑ์น้อย อันนี้ก็ย้ำเลยนะครับว่าน้ำ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยหรือต่ำกว่าระดับน้ำบังคับ นะครับ ต่อเลยครับ อันนี้เป็นสถิติ ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำของเขื่อนภูมิพลแล้วก็การระบาย น้ำออกมา จะเห็นได้ว่ามีกราฟที่เป็นแท่ง สูงสูงเนี่ยอยู่แค่2แท่ง ก็คือในเดือนกันยายน แล้วก็ในเดือนตุลาคม 2 เดือนเนี่ยมีน้ำเข้ามาเยอะมาก เดือนกันยาเข้ามาประมาณ 2,054 ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับ ในขณะที่ในพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็พื้นที่ภาคกลาง บางพื้นที่เนี่ยน้ำท่วม นะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้เราเก็บน้ำเต็มที่ แล้วอีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือ ตุ่มแดงๆเล็กๆที่อยู่ข้างๆสีเขียวในเดือนกันยาเดือนตุลา นะครับ 17 ล้านกับ 24 ล้าน อันนี้เป็นน้ำที่เราระบายออก จะเห็นได้ว่าเราเก็บค่อนข้างจะเกือบ 100% นะครับแทบไม่ระบายออกเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยืนยันได้ว่า เขื่อน ภูมิพลเนี่ย ลดปัญหาการเกิดอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลาง ได้อย่างปีนี้ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่า ตกเหนือเขื่อนมาเท่าไหร่ เก็บไว้หมด นะครับ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ซึ่งเป็นเดือนที่เริ่มเข้าฤดูแล้ง ก็ยังมีน้ำเข้ามาประมาณ 300 กว่าล้าน และปัจจุบันก็ยังเข้าอยู่นะครับ ยังมีน้ำไหลเข้าอ่างอยู่วันละ10 กว่าล้านนะครับ เรียนชี้แจงให้ท่านพี่น้องผู้ใช้น้ำได้รับทราบ ในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคม จะเห็นว่ามีกราฟเส้นสีแดงแท่งสีแดงเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยพุ่งขึ้นสูง เดือนมิถุนายนก็พุ่งขึ้นสูง แล้วก็มีเดือนกรกฎาคมซึ่งไม่ควรจะมีกราฟสีแดงพุ่งขึ้นสูงขนาดนี้กับสิงหา นะครับ 4 เดือนที่กล่าวถึงเนี่ย เป็นช่วงภาวะฝนทิ้งช่วง ในช่วงนี้เราจำเป็นต้องระบายน้ำ เพื่อเข้าไปช่วยเหลือ พี่น้องผู้ใช้น้ำนะครับ โดยเฉพาะด้านอุปโภคและบริโภคเป็นหลัก นะครับ อันนี้ก็เรียนชี้แจงให้รับทราบนะครับ กราฟมีความหมาย นะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อแผน ในการดำเนินงานด้านการระบายน้ำในปีนี้ กราฟน้ำไหลเข้าไหลออกนะครับ ให้ท่านเห็นในช่วง 10 ปี นะ ก็ วัฏจักร ในเรื่องของการระบายเนี่ย มันอยู่ที่น้ำต้นทุนนะครับ ในปี 61 ปี 62 เนี่ยน้ำต้นทุนมีเยอะก็ระบายไปเยอะ นะครับ แล้วก็วินัยในการใช้น้ำที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่นโยบายที่จะดำเนินการมา แต่ว่าปี 61 ปี 62 แล้วก็ปี 2563 ท่านจะเห็นว่าแท่งเขียวๆเนี่ยน้อยกว่าแท่งแดงๆ นั่นหมายความว่าเราใช้ น้ำเกินปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาในอ่างเก็บน้ำของเรา นะครับ อันนี้ก็ชี้แจงให้รับทราบนะครับถ้าท่านดูภาพรวมดูภาพใหญ่ๆเนี่ยก็จะเห็นใน วัฏจักรนะครับ ในปี 2555 หลังจากที่น้ำมามีมากนะครับ เราก็ระบายออกซะเยอะนะครับ อันนี้ก็ พยายามหาจุดที่เหมาะสม ซึ่งก็คิดว่า แผนการระบายน้ำเนี่ยทางคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำภาคช่วงฤดูแล้งเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าใจและจับประเด็นได้ถูกต้องนะครับ ต่อเลยครับ อันนี้ เราก็เริ่ม ระบายน้ำนะครับ เมื่อตอนต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นต้นฤดู ของการเริ่มต้นฤดูแล้งก็ระบาย1 ล้าน ปัจจุบันก็วันละประมาณ3 ล้าน นะครับ ต่อเลยครับ อันนี้เป็นน้ำในภาพรวมของ ประเทศนะครับ ในลุ่มเจ้าพระยา นะครับ มีแผนการจัดสรรน้ำทั้งหมดเนี่ยประมาณ 7,744 ล้านนะครับ ในฤดูแล้งนี่ มีแผนที่จะจัดสรรน้ำประมาณ 5,700 ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับ จัดเป็นอุปโภคบริโภคซะช่องซ้ายมือช่องแรก 1,150 ล้านลูกบาศก์เมตร รักษาระบบนิเวศ 2,000 นะครับ ปลูกข้าวนาปรังเนี่ยประมาณ 1,970 นะครับ ปลูกพืชฤดูแล้งเนี่ยประมาณ 455 ล้าน นะครับ แล้วในภาคอุตสาหกรรมประมาณ 135 ล้าน อันนี้ เป็นในช่วงฤดูแล้ง ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ จาก 2-3 ปีที่ผ่านมาก็รู้แกวว่าต้นฤดูฝน นะครับ ก็ยังมีฝนทิ้งช่วงให้เห็น ก็มีแผนที่จะสำรองน้ำไว้ประมาณ 3,044 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่ง 3,044 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย เป็นน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภคประมาณ 1,656 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็สำหรับใช้ในช่วงฝนทิ้งช่วงเนี่ยประมาณ แล้วก็ปรับปฏิทินเพาะปลูกเนี่ยประมาณ 1,368 ล้านหรือ 1,400 ล้าน อันนี้จะเห็นภาพรวมของน้ำต้นทุน ของเขื่อนภูมิพลเนี่ย 4,228 ล้าน เขื่อนสิริกิติ์ 1,617 ล้าน เขื่อนแควน้อย 901 ล้าน เขื่อนป่าสัก 998 ล้านนะครับ ภาพรวมก็คือ 7,744 ล้านนะครับ